นิยายเรื่องสามีร้อยล้าน บทประพันธ์โดยเพลงมีนา ตอนที่สี่ หนีฉันไม่พ้นแล้วล่ะคุณสามี ไม่เคยนึกว่าหลังบ้านหลังนี้จะร่มรื่นขนาดนี้ โบตันหันไปตามเสียงที่ได้ยิน ชายชราวัยราวแปดสิบปีเอ่ยขึ้นพร้อมก้าวเข้ามาใกล้ๆ หญิงสาวลุกขึ้นจากเปลยวนแล้วยิ้มเขินๆ ไม่รู้เจ้าของบ้านเขาจะว่าอะไรหรือเปล่าค่ะ อ้าว ทำไมล่ะ ออกจะสวย แถมได้ประโยชน์ด้วย นี่พืชผักสมุนไพรไม่ใช่หรือ ใช่ค่ะคุณปู่ โบตันเดินออกมา แล้วชี้ไปที่แปลงผักใกล้ๆ พริก กระเพรา โหระพา ผักที่ใช้ในครัว ปลูกง่ายโตไว ไม่กี่สัปดาห์ ก็นำมาปรุงอาหารได้แล้ว ส่วนตะไคร้นี่ก็ นอกจากจะทำอาหารได้แล้ว ยังสามารถทำเครื่องดื่มสมุนไพร และยังสามารถช่วยไล่ยุงด้วยนะคะ ยอดเยี่ยมจริงๆ ชายชราเอ่ยชมด้วยความจริงใจ คนบ้านนี้ก็แปลก ไม่เห็นใครคิดจะทำอะไรแบบนี้บ้างเลย อาจจะมีคนคิด แต่ไม่กล้าทำก็ได้ค่ะ โบตันยักไหล่ หนูอยู่ที่นี่มาสามอาทิตย์แล้ว ยังเจอเจ้าของบ้านไม่ครบทุกคนเลย แสดงว่าหนูเป็นคนมือเย็นนั่นเนี่ย ปลูกต้นไม้ขึ้น ยังไม่ทันที่โบตันจะพูดอะไรต่อ เสียงเอะอะก็ดังมาจากคฤหาสน์หลังใหญ่ เธอหันมาทางชายชราท่าทางใจดีอีกครั้ง เหมือนกับจะขออนุญาต เข้าไปดู เสียงที่ดังจากข้างใน สงสัยพวกคุณคุณบ้านใหญ่จะกลับมาแล้วล่ะ ชายชราเอ่ยโดยไม่ต้องรอให้อีกฝ่ายถาม เสียงดังแบบนี้แสดงว่ามาครบกันทั้งบ้านแล้วมั้งคะ โบตันพูดขำๆ หนูขอตัวขึ้นตึกก่อนนะคะ คุณปู่ ว่างๆ มาคุยกันใหม่นะคะ หนูอยู่ที่นี่ไม่ค่อยได้คุยกับใครเลย นอกจากต้นไม้ใบหญ้าพวกนี้ละค่ะ ไปเถอะไปเถอะ ยังไงเราก็ได้เจอกันบ่อยๆแน่ โบตันยกมือไหว้ลา รีบก้มเก็บข้าวของขึ้นแนบอก เดินเร็วๆไปที่ตึกใหญ่ คุณคุณทั้งหลาย จะอยากเจอเธอหรือเปล่า เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็น แต่เธอจำเป็นต้องแสดงตัวให้ทุกคนในบ้านรู้ว่า เธอมีตัวตนอยู่ และจะได้เริ่มทำงานที่รับปากไว้กับคุณย่าเสียที นี่มันอะไรกันเนี่ย ใครสั่งให้ทำอะไรกับบ้านฉันฮะ ฉันบอกให้จัดการบินบ้าๆพวกนี้ต่างหาก ไม่ใช่ให้มายุ่งอะไรกับบ้านของฉันแบบนี้ โบตันสะดุ้งโหยง แต่ก็เก็บอาการอยู่ แม้จะเตรียมตัวเตรียมใจมาเจอสถานการณ์แบบนี้แล้ว แต่พอตกเป็นเป้าสายตาของคนทั้งบ้าน ก็ทำให้เธอประหม่าและโดดเดี่ยวในเวลาเดียวกัน ใบหน้าสวยเชิดขึ้น แล้วเดินตรงไป ยังไม่สนใจสายตาที่จ้องมองอยู่ มันเป็นช่วงเวลาที่เธอรอคอย แม้ว่าต้องเผชิญหน้าตามลำพังก็ตาม ดิฉันเป็นคนจัดการเองค่ะ โบตันเอ่ยขึ้นแล้วกวาดสายตามองทุกคนที่กำลังมองเธอ หญิงรับใช้สองคนนั่งก้มหน้าก้มตาไม่กล้าปริปากอะไร คุณชายประพจน์นั่งที่โซฟาตัวใหญ่ เขาปลายตามองเธอแล้วถอนหายใจเบาๆ คุณหญิงอมราพรมองหญิงสาวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า กระเป๋าเดินทางใบใหญ่หลายใบ ยังคงสงบนิ่งอยู่ตรงพื้น แสดงว่าทุกคนเพิ่งกลับจากการเดินทาง แต่อีกคนที่ไม่ได้ออกออกทริปด้วยนั้น ยังไม่ได้กลับเข้ามา ก็คือลูกชายคนเดียวของเจ้าของบ้าน หญิงสาวยกมือไหว้ผู้ใหญ่ทั้งสอง คุณชายประพจน์ยิ้มให้เพียงเล็กน้อย ในขณะที่คุณหญิงอมราภรณ์ไม่รับไหว้ด้วยซ้ำ ยังกรีดนิ้วชี้หน้าใส่โบตันอีกต่างหาก แก แกถือดียังไงมาทำอะไรกับบ้านฉันแบบนี้ ก็ไม่ได้ถือดีอะไรยังไงหรอกค่ะ โบตันฉีกยิ้มกว้าง แต่ดิฉันคิดดีแล้วว่า ควรปรับปรุงใช้พื้นที่ในบ้านให้เป็นประโยชน์ ถ้าคุณหญิงจะสละเวลาเยี่ยมชมแล้วก็จะเห็นได้ว่าด้านนอกนั้นทำแปลงผักสำหรับปลูกพืชผักกินเอง ส่วนในบ้านก็ปรับเปลี่ยนเรื่องการจัดวางเล็กน้อย เพิ่มแสงสว่างโดยไม่ต้องเปิดไฟให้เปลืองไฟฟ้า แถมยังอากาศถ่ายเทได้สะดวก และยังมีอีก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว คุณหญิงอมราพรกระทืบเท้าไม่พอใจเหมือนเด็กๆ ใครให้เธอมาต่อปากต่อคำกับฉันแบบนี้ฮะ โบตันทำตาโตอ้าปากค้าง อ้าว ก็คุณหญิงถามมาดิฉันก็ตอบไปนี่คะ แถมยังพูดไม่จบเลย คุณหญิงก็สวนกลับมาเสียก่อน นี่ ฉันพูดไปเมื่อกี้ มันเข้าหูซ้ายออกหูขวาหรือไงยะ ยังจะมาเถียงฉันอีก ดิฉันไม่ได้เถียงนะคะ แค่พูดด้วยเหตุผล หุบปากของเธอเดี๋ยวนี้นะ คุณหญิงอมราพรแทบจะร้องกรีดกรีด อย่างนี้ละสิ ถึงหาสามีไม่ได้ ต้องมาจับลูกชายฉัน คุณชายประพจน์ลุกขึ้นมาจับไหล่ภรรยาเบาๆเหมือนจะปราม แต่ดูท่าเอาใจของ คุณหญิงแล้ว งานนี้ โบตันคงต้องเหนื่อยครบสูตร แม่ผัวกับลูกสะใภ้แน่ๆ เบาๆนะคุณ ค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ยังไงหนูคนนี้เขาก็มาเป็นสะใภ้บ้านเราแล้ว สะใภ้ สะใภ้บ้านนอกอย่างนี้น่ะเหรอ ฉันไม่ยอมรับหรอกนะ คุณหญิงแบปากใส่ ที่ยอมให้เข้าบ้านมาก็เพราะคุณพ่อท่านต่างหากล่ะ หญิงสาวขมวดคิ้วพยายามข่มอารมณ์ของตนเอง ยังไม่ทันที่เธอจะโต้ตอบอะไรออกไป ชายชราท่าทางใจดีก็เดินเข้ามาในห้อง แล้วทำไมล่ะแม่อำมาลาภรณ์ เสียงชายชราเอ่ยด้วยความเหนื่อยใจ แล้วเธอมีปัญญาจัดการบินที่ขยำทิ้งตรงนั้นได้ไหมล่ะ คุณพ่อคะ คุณหญิงทั้งโกรธทั้งอาย เธอจำเป็นและจำใจ ต้องรับสะใภ้ที่ไม่เชิดหน้าชูตาคนนี้ เพราะเหตุผลทางการเงินทั้งนั้น แน่นอนว่า เธอให้ใครรู้ไม่ได้เลยว่า เธอกำลังจะถังแตก จนต้องยกลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ให้แต่งกับงานกับผู้หญิงหน้าตาจืดๆคนนี้ เอาละเอาละ ถ้าเธอไม่มีปัญญาหาเงินมาใช้หนี้แล้วก็ ก็ทำตัวให้มันดีๆ คุยกับหนูโบตันเขาดีๆหน่อย คุณปู่ โบตันอ้าปากค้าง ไม่คิดว่าคุณปู่ท่าทางใจดีที่พบเมื่อครู่ จะเป็น หม่อมเจ้ารัชพล เบญจมหาทรัพย์ หญิงสาวรีบยกมือไหว้อีกครั้ง ไม่ต้องไหว้บ่อยนักหรอก ชายชรายิ้มให้อย่างเป็นกันเอง อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ก็ดีแล้ว จะได้คุยให้จบเสียที ชายชราหันไปหันมา อ้าว แล้วเจ้าการล่ะ ไม่อยู่หรือ ไม่กี่นาทีต่อมา ร่างสูงโปร่งของศีตการก็ก้าวเข้ามาในบ้าน เขาผงะไปเล็กน้อย ยิ่งเจอสายตาที่แทบจะลุกเป็นไฟของคุณแม่แล้ว ก็ได้แต่แอบถอนหายใจ หายไปไหนมาเจ้าการ ปล่อยให้ผู้หญิงบ้านนอกคอกนาทำบ้านเราเสียหายไร้รสนิยมอย่างนี้ โธ่คุณแม่ มาถึงก็บ่นเชียว ศีตการปลายตามองหญิงสาวที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เขาส่ายหน้าไปมากับแม่สาวกะโปโลคนนี้ ดูแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าสิ เด็กรับใช้บ้านเขายังแต่งตัวได้น่ามองกว่าเป็นไหนๆ นี่ถ้าใครเข้ามาเจอเข้า คงแยกไม่ออกว่า ใครเป็นคนรับใช้ ใครเป็นภรรยาของเขา แต่จะว่าไปก็ดีเหมือนกันนะ เขาก็ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้เสียหน่อย มันน่าอายจะตายไป ที่ได้ผู้หญิงเฉยๆมาเป็นภรรยา จะพาไปอวดใครก็ไม่ได้ มีดีอย่างเดียวก็คือเรื่องเงิน เอาล่ะเอาล่ะ มาพร้อมหน้าแล้วก็มานั่งคุยกันดีๆ ท่านรัชพลเรียกให้ทุกคนมานั่งคุยกันที่ห้องรับแขก ท่านโบกมือไปมาไล่คนรับใช้ไม่ให้เข้ามาใกล้ โบตันกับสีตการนั่งที่โซฟาตัวยาว แม้จะนั่งข้างกัน แต่เหมือนมีระยะห่างที่แสนไกล เรื่องที่หนูโบตันเข้ามาอยู่บ้านนี้เพราะอะไรนั้น ฉันคงไม่ต้องพูดแล้วนะ ท่านวัชรพลพูดเน้นเน้นย้ำให้คุณหญิงได้เข้าใจ หนูโบตันอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาของเจ้าการ เป็นสะใภ้ของบ้านนี้ อย่าคิดรังแกเธอเด็ดขาด ถ้าฉันรู้ พวกเธอถูกตัดออกจากกองมรดกเป็นแน่ คุณพ่อพูดเหมือนจะไม่อยู่บ้าน คุณประพจน์ถามอย่างแปลกใจ คุณพ่อเพิ่งกลับมาจากรักษาตัวนี่ครับ จะไปไหนอีกหรือครับ พ่อเหนื่อย เหนื่อยกับเรื่องในบ้านนี้เต็มทีแล้ว ได้หนูโบตันมาช่วยดูแลแบบนี้ก็สบายใจ พ่ออยากจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมเสียหน่อย คุณพ่อไว้ใจยายเด็กคนนี้หรือคะ คุณหญิงจิตตามองอีกฝ่าย พ่อไว้ใจเด็กคนนี้มากกว่าเธอก็แล้วกัน ท่านวัชรพลส่ายหน้าไปมา เจ้าการก็เหมือนกัน ดูแลน้องดีๆ อย่าทำให้น้องต้องลำบากใจ ถึงยังไงก็เป็นสามีภรรยากัน ต้องช่วยเหลือกัน เข้าใจไหม ครับคุณปู่ สิตการรับคำอย่างเสียไม่ได้ เรื่องการเงินในบ้านนี้ หนูโบตันจะเป็นคนจัดการเองทั้งหมด ที่ผ่านมา ฉันปล่อยให้พวกเธอดูแลกันเอง ก็เห็นแล้วว่ามันล้มเหลวไม่เป็นท่า เรื่องบริษัทด้วยหรือครับคุณพ่อ ใช่ โดยเฉพาะเรื่องในบริษัท หนูโบตันจะเข้าไปบริหารจัดการฟื้นฟูกิจการใหม่ทั้งหมด อะไรนะคะคุณพ่อ คุณหญิงแทบจะร้องกรีดออกมา ให้เด็กคนนี้ไปบริษัทไม่ได้หรอกค่ะ คนอื่นก็รู้หมดสิคะ ก็ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็ไปในฐานะภรรยาของเจ้าการมันไง ศรีตการหันมามองหน้าโบตัน เขาไม่อยากเห็นหน้าเธอนักหรอก จึงไม่อยากกลับบ้านมาหลายวัน แต่พอเจอแบบนี้เข้า คนหนีไม่พ้นแล้วจริงๆ เอาล่ะเอาล่ะ ไปพักผ่อนเถอะ พรุ่งนี้พวกเธอมีอะไรต้องทำกันอีกเยอะแยะ ท่านวัชรพลโบกมือไล่ จำไว้ว่า ห้ามใครรังแกหนูโบตันของฉันเด็ดขาด ขอบคุณค่ะ โบตันยกมือไหว้ ผู้ใหญ่คนเดียวที่ให้ความเอ็นดูเธอ ฉันต่างหากล่ะที่ต้องขอบใจเธอ ที่ยอมมาอยู่บ้านนี้ มาช่วยพ่อการเขาน่ะ ศีตกาลุกขึ้นแล้วฝืนยิ้ม เขาสบตากับผู้เป็นแม่ที่นั่งกัดฟันกรอดอย่างไม่พอใจนัก เขาเองก็ไม่ต่างกัน เรื่องเงินเท่านั้นที่เขาต้องอดทนรับสาวบ้านนอกมาเป็นเมีย เขาไม่อยากคิดถึงวันพรุ่งนี้ที่แสนยุ่งเหยิงเลย แล้วร่างสูงก็สะดุ้ง เมื่อโบตันคล้องแขนชายหนุ่มไว้ก่อน แล้วฉีกยิ้มกว้าง หนีฉันไม่พ้นแล้วล่ะ คุณสามี